เดี๋ยวเรามาฟังว่าเพลงอะไร เล่นจบจะเกิดการประมูลขึ้นนะครับใครอยากได้ก็ อย่างขั้นต่ำสองร้อยโอเค ใครไม่ออกใช่ไหม สองพันได้ โอเค เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มครับแทร็กสอง
หากคุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ กลางคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุนว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่าไม่ต้องเดาเราแค่รับมันไป โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใครคนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม เมื่อไรเจอลมฝนกลัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจถ้าคุณบังเอิญเห็นมันวางอยู่ตรงนั้น ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิดนึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผมจากใครบางคนคนที่คุณก็รู้มีคนร้องได้ โอ้โห โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย ขอบคุณมากครับ โปรดจะสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผมจากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใครคนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ใคร คุณก็รู้ใช่ไหม
อ่า ใครอยากได้เดี๋ยวเลิกแล้วค่อยว่ากันแล้วกัน นะครับวันนี้ก็มีเซเลบหลายท่านมานะครับพี่วิบจากแฮมเบอร์เกอร์นะครับวันนี้ เปิ้ลพิยดานะครับแหม แล้วก็ ต่อจากเฟรเดเซโกะนะครับ <laughs> ใครครับ จำทัทูคัลเลอร์ครับ ร้อง อะไรนะเพชรสโลแกนอะไรนะ ร้องซะอันนั้นน่ะเออนะครับจำนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนจำอยากร้องเพลงไหม จำเป็นคนร้องเพลงเก่งนะ อ่ะขอเล่นเพลงฝรั่งนะครับ อ่ะตุ๊กตาบลายผมไปไหนเนี่ย อ่าเพลงฝรั่งต้องมีตุ๊กตาบลายนะครับ ถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายรูปได้เลย จำไม่งานที่ไหนจำ จำงานเยอะซูเปอร์สตาร์นะครับเป็นโมพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับ